ภาษาเดิมเนี่ยคือน้ำปลาเลยคนภาคกลางเนี่ยเอาไปใช้นะครับเลยเปลี่ยนเป็นน้ำปลาร้าเพราะอะไรถึงเป็นน้ำปลาร้าเพราะปลามันล้าเลยโดนจับดองจับดองครับ <laughs> อร่อยมาลองครับ เพชรเพชร <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้ไอสไตล์ทะวายท่องนะครับขอนำเสนอเมนูซุปหน่อไม้ครับหน่อไม้ที่ต้มแล้วนะครับประมาณสักครึ่งกิโลนะครับไหนๆก็ไหนๆครับก่อนจะทำรายการครับไหนแนวมาแก้ด้วยโกกากโกกากแก้ทวายท่องแก้ทวายท่อง พอให้ได้รสชาติ หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับลงก่อนเลยนะครับโอ้หุยหุยเลยนี่ร้อนๆต้มร้อนๆเลยพี่น้องเองนวดก่อนนะครับสากกระโคกนี่เข้ากันมากเลยครับ <laughs> ผงนัวครับใส่ประมาณสักผมก็ใส่ใช่ประมาณสัก1ช้อนชานะครับแล้วก็ตามด้วยพริกป่นพริกจินดาขามสเกแสงครับเอาใส่สัก2ช้อนนะครับน้ำปลาก่อนครับ ตามชอบใจเลยนะครับภาษาโคราชวรคำครับนี่ข้าวเบือนะครับภาษาภาคกลางเขาเรียกข้าวคั่ว <laughs> บ้านฉันข้าวเบือครับข้าวเบือข้าวเบือใส่หลายๆมันจะหอมหลุ่มนะครับหอมหลุ่มเลยที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือน้ำปลาภาษาเดิมนี่คือน้ำปลาเลยคนภาคกลางเนี่ยเอาไปใช้นะครับเลยเปลี่ยนเป็นน้ำปลาร้าเพราะอะไรถึงเป็นน้ำปลาร้าเพราะปลามันล้าเลยโดนจับดองจับดองครับ <laughs> น้ำปลาครับน้ำปลาโคราชนะครับเนี่ยเขย่าขวดก่อนเลยพอนัวแล้วก็ใส่นะครับจะได้กลิ่นของมัน ถูกดาดีดาประหยัดดาใช้วิธีการนวดนะเพราะว่าถ้าคนอย่างเดียวมันก็ไม่เข้านะครับไอ้หน่อไม้มันเข้าก็เครื่องนะครับหอมลุ่มเลยพี่น้องเองครับต่อไปนะครับใส่เครื่องครับต้นหอมนะครับต้นหอมหอมแดงผักชีฝรั่งครับผักชีฝรั่งสะระแหน่นะครับแล้วก็ใส่ไปมะนาวครับบีบไป คนให้เข้ากันนะครับโอ้โหกลิ่นมาเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟครับเรียบร้อยครับนี่เข้ากันนี่นัวเลย แกเลยทวายทองเลย กินก็เข่า สำเร็จแล้วครับซุปหน่อไม้ อ่ะชิมพี่น้องเองลองชิมดูดู มันได้แต่มันยังไม่พอมันต้องเติมอีกนิดนึงนะครับเพื่อความอร่อยเพื่อความเข้มข้นของมันอีกสักหน่อยพี่น้อง มันยังไม่ถึงโคราชเนี่ยมันต้องถึงแบบนี้ นี่มาถึงโคราชแน่นอนคนๆก่อนเนี่ยมันเข้ากันสักหน่อยความนัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยด้วยมือเองเติมเข้าไปเนี่ยเติมเข้าไปเนี่ย อร่อยลองครับว้ายเยอะๆเลยพี่น้องเอง ดีขึ้นมาเลยชอบยังไงนี่เลยครับเติมเข้าไป IBF พัดน้ำปลาคุณโคราชเพื่อชาวโคราช อร่อยมาลองครับ เพชรเพชร <laughs> เมนูต่อไปอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเองเด้อว่าอยากให้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะจัดให้แบบโคราชบ้านเองแบบสะใจแบบทวายท่องนะครับพี่น้องครับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ